ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการทำฟาร์มอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติจริงๆนะครับ Delivery สินค้าถึงบ้านเราเลยประมาณนี้อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ ตอนที่กดแตงโมกับ pumpkin อะไรประมาณนี้นะครับ บริการแยกของให้อัตโนมัติอะไรด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวจะมา อธิบายหลักการทำงานของมันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยสอนนะครับ ซึ่งไอ้ฟาร์มอัตโนมัติอันนี้เนี่ยมันทำงานแบบนี้นะครับกรุณาฟังดีๆนะครับหนึ่ง จะมีอันนี้จะเป็นตัวเริ่มเลยนะครับ เป็นตัวแบบตรวจสอบว่าตอนนี้สภาพอากาศเป็นไงบ้างนะครับ ว่าตอนนี้มันเที่ยงหรือยังนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับพระอาทิตย์ไม่แจ่มใสนะครับ มันก็จะไม่เก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นกลางวันจริงๆอะไรประมาณเนี้ย ไฟมันจะ ไปแรงมาก redstone ไฟ redstone จะไปไกลมากปึ๊บ พอมันมาถึงจุดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับไฟ redstone torch ตรงนี้มันก็จะดับ แล้วตรงนี้มันก็จะดับ ตรงนี้มันก็ติดนะครับ ตรงนี้ติดติดติดพอติดปุ๊บ รอก่อน นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เก็บเกี่ยวไง เพราะมันมันดับอยู่เอาสั้นๆ อ่าฮะ โอเคนะ พอไฟ redstone ตรงนู้นมันมันติดใช่ไหมไหนตรงนั้น ตรงนั้นมันติดปุ๊บใช่ไหมครับ ไฟมันก็จะเข้ามาข้างใน แล้ว piston มันก็จะเปิด มันก็จะดันไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยนะ มันก็จะดันแบบนี้ พอดีอันนี้แอบทำสวิตช์ลับไว้โอ้ยโอ้ยสวิตช์ลับ มันก็จะดันแบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะไหลลงมาตามน้ำ คือถามโอกาสที่ว่ามันจะ อันนี้เต้น มันเต้นแรปฮะ วงจรเต้นแรปช่างมันนะครับ อันนี้วงจรเต้นแรปช่างมัน <laughs> ส่วนใหญ่มันจะเกิดใน multiplayer นะครับ ไอ้วงจรเต้นแรปแบบเมื่อกี้นะครับ คืออันเนี้ยมันก็จะมีโอกาสนิดหน่อย ใช้คำว่านิดหน่อยนะครับ ที่ว่าบางครั้งเนี่ยไอ้เมลอนของเราเนี่ย มันจะค้างอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้ชั้นแรกนะฮะ ส่วนชั้นที่สองก็จะคล้ายๆกัน มันไม่คล้ายไม่เหมือนกันได้เลยนะครับ แต่ว่ามันต่างกันอย่างเดียวคือ ด้านล่างเนี่ยปลูกแตงโม ข้างบนตรงนี้ปลูก pumpkin นะครับ ส่วนชั้นบนตรงนี้จะเป็นชั้น redstone วงจรอะไรนิดหน่อยรางรถไฟวิ่งตึมนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นฟาร์มต้นไผ่เล็กๆนะครับ ว่างจัดนะครับ ไม่มีอะไรทำ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มต้นไผ่ นะครับ เล็กๆนะครับ พอมันไหลลงมาปุ๊บนะครับ มันก็จะไหลลงไปชั้นสองอะไรประมาณนี้ มันก็ใช้รางน้ำเดียวกันกับต้น pumpkin นะครับ ต้นฟักทองของเรา แล้วเราก็มาดูยันด้านล่างของเรานิดหน่อย สมมุติว่า สมมุตินะครับ สมมุติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมุติว่าตอนยังเล็กคุณครูไม่เคยเล่น Minecraft เลย คุณครูก็แอบเล่นเลย คุณแม่ของครูไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะปุ๊บ โอเคนะครับ พอมันมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ ลง hopper แล้วมันก็จะเป็นลิฟต์ อัตโนมัติแบบใหม่นะครับ มันจะเป็นลิฟต์อัตโนมัติแบบใหม่ ซึ่ง แบบนี้นะครับ มันก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะดันขึ้นไปเห็นไหมครับ เป็นลิฟต์กระจก อ้าวเด้งเลย มันจะเป็นลิฟต์กระจกแบบนี้นะฮะ คือเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แอบเล่นพี่เลนนะ มันจะเป็นลิฟต์กระจกแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากลิฟต์สมัยก่อนนะครับ ที่ใช้ dropper นะครับ แล้วก็ redstone อะไรประมาณนี้ คืออันนี้มันจะเหมาะสำหรับที่ว่า วงจรเราเนี่ยไปไกลอะไรอย่างนี้ไง มันก็จะง่ายหน่อยประหยัดงบอะไรประมาณนี้ Server ไม่ lag ด้วยอะไรประมาณนี้ ตัวเกมเราไม่ lag ไม่ต้องมีไฟ redstone กระพริบนู่นกระพริบนี่นะครับ แล้วเรามาถึงยันตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นไอเทมที่เราที่มันค่อยๆละเออบินขึ้นมานะครับ บินขึ้นมาปึ้มบินบินนะครับ ฉันจะบินบินไป ฉันไม่กลัวอะไรเลยนะ พอบินขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะมันก็จะลง hopper ตัวนี้นะครับ ลง hopper ตัวนี้ พอลง hopper ตัวนี้เสร็จจะขึ้นไปยังไงดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย พอมันลง hopper ตัวนี้เสร็จใช่ไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บลง hopper ตัวนี้เสร็จมันก็มาตัวนี้ แล้วพอมาตัวนี้มันก็ตรวจสอบของว่ามันใช่หรือเปล่าประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นวงจร redstone เก่านะครับ ตั้งแต่สมัย เวอร์ชันที่แล้วนะครับ สามารถไปหาโหลด map ได้นะครับ เอาไปวิเคราะห์นะครับ เอาไปวิเคราะห์ไอ้วงจรนี้ ว่าวงจรนี้มันทำงานยังไงอะไรอย่างนี้ พอมาตรงนี้เสร็จ ลงรางเรียบร้อย มันมันก็มาเก็บในหีบ เก็บใน chest พอมันเก็บใน chest เสร็จปุ๊บ มันก็มา hopper ตัวนี้ แล้วมันก็มา ยันรางของเอ่อรถ Minecraft with Chest อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ซึ่งไอ้รถรางเนี่ย มันจะส่งของวิ่งไปที่บ้านเราเนี่ย ตอนเวลา ตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ คือมันไม่มีแสงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเริ่มส่งรถไปนะครับ แต่ตอนนี้รถ รถมัน ส่วนรถนั้นนะครับ มันจะออกจากบ้านเรานะครับ ตอนเวลาเที่ยงตรงนะครับ แต่เนื่องจากเมื่อกี้เวลาเที่ยงตรงสภาพอากาศไม่ดีนะครับ เราก็เลยต้อง ส่ง แบบระบบเมนวลนะครับ คือปกติมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก เพราะมันเป็นฝั่งอัตโนมัติใช่ไหม มันมาก็มาไม่มาก็ไม่มาอะไรประมาณนี้เอา ส่งออกมาทำไมวะเนี่ย เงิบเลย เดี๋ยว มันยังมืดไม่พอเหรอ อ๋อ อ๋อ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 ใช่ มันต้องกลางวันก่อน <laughs> พอมืดปุ๊บมันจะเริ่มส่งสินค้าไปอะไรประมาณนี้ โอเค จบไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ก็มีแตงโมอยู่ รถมันก็ส่งไป ส่งไปยันบ้านเรา แค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้เส้นและสโตนตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่เอาไว้แบบถึงเวลาส่งรถกลับหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ พอมาตรงนี้มันก็ hopper ดูดลงไปด้านล่างของเรา อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นฟาร์มต้นไผ่ อันนี้ pumpkin อันนี้ก็เอา pumpkin ฟาพาย ไม่ใช่ pumpkin ไฟ pumpkin pie มาฝากไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งโอเคเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับจะมาอธิบายนะครับ อาจจะมาสอนนะครับ วิธีการทำฟาร์มอัตโนมัติแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสำหรับแนะนำการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ